เนี่ยอย่างตู้เซฟเนี่ยคือตู้เซฟตั้ม
เออมาพี่ตี
เปิดได้
พี่ตีมันลืมบอกมันจะมีผีตัวนึงห้ามพูด
โอ้ยมันไล่พี่เหรอ
เออกูแตกข่วยไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่นไงโง่ไงไอ้เหี้ย
พี่ตายก่อนเขาเลย
เนียน
เอาสีที่มันเด่นกว่านี้เลยดิ
Sound resumed.
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ผมกำลังเปลี่ยนครับพี่มันเหมือนกัน
มึงฟังกูนะ
มึงเปลี่ยนหรือ
ไอ้เหี้ยตีแม่งแพร่มเว้ยไอ้เหี้ย
ผมออกแล้วผมออกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยตีมันชอบแพร่มมึงเว้ยมันไปเรื่อยนะไอ้เหี้ยตีอ่ะกูบอกให้ไอ้สัตว์เนี่ย
พร้อม
ฮะแล้วต้องปรับอะไรอีกไหมนี่
ปิดหูปิดหู
Sound muted.
อ่ะ
ชี้
ไอ้ตั้มมึงฟังพี่
ครับ
เกมเนี้ยง่าย
มันได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยิน
ๆใจเย็น คือ ช่วยกูหาของมีค่าที่อยู่ข้างในปราสาทแต่ละด่านเนี่ย เอามาใส่ในรถ แล้วก็เอาไปชั่งแค่นั้นแหละหาของมีค่าโดยการกดคลิก
มันจะมีผีด้วย
คลิกซ้ายให้กูทำไมมึงปล่อยคลิกซ้ายกูดิ
เอ้าคืออะไรวะ
เออ อันนี้คือ
พี่เอาคนที่ไอคิวแบบว่า200-300มาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อมึงอ่ะ
ตั้มฟังพี่และฮะ
ครับ
มึงด่ามัน
ใจเย็นต๊อดอ๋อ
เอ้าแล้วด่ากูทำไม
ตั้ม
เออ ครับ
เออ โดยที่อุปสรรคคือมีทั้งผีที่ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่ามันคือตัวอะไรบ้างในแต่ละด่าน โอเคไหมมันจะเริ่มความยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันเป็นเกมผีเหรอ
ใช่เป็นผีพวกหุ่นนี่แหละ
เอาเหี้ยผมกลัวผมเลย
เนี่ยผีมันเป็นอย่างเงี้ยผีมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยโยนมันทิ้งน่ะ
อ๋ออันนี้กากไม่เป็นไรหรอก
ต้องโยนมันทิ้งนะลาก
คลิกซ้ายครั้งนี่คลิกซ้ายที่มันนี่
คลิกซ้ายที่มันแล้วก็โยนมันทิ้งอ่ะเคลี้ยงมันอ่ะ
ไหนวะ
ไป ไปแล้วแต่
แล้วถ้าผมจับพี่อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้คือให้เลือกอันนี้คือให้เลือก
เลือดอยู่ซ้ายมือ เลือดอยู่ซ้ายมือกด shift วิ่งเร็วเก็บ stack ไว้ดีๆนะไว้หนีผี
โอเค
แล้วก็กด control หมอบนะหมอบหนีผีก็คือหมอบนะกด control อ่ะ
ขอปรับความไวมาแป๊บ
ได้กด control อย่างเงี้ยหาแอบตามไอ้ตามซอกอะตาม
โอเคแล้วไม่ตาแรกผมไปกับพวกพี่ก่อนไม่ได้เหรอ
ก็แล้วก็ตามมาดิ
กลัว
กด Tab กด Tab
มันเล่นด้วยกัน
ตั้มกด Tab ดูก่อนพี่ตีสอนตั้มกด Tab ก่อนดิความหมาย Tab คืออะไร
กด Tab มันคือ map ไว้ใช่ไหม
ใช่ก็
อ๋อมันคือ map เราต้องไปหาของถ้ามีจุดสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยคือรถเรา จุดสีฟ้าคือรถเห็นบ้าตั้ม
ครับ
กด Tab ขึ้นมา จุดสีฟ้าคือรถจุดสีเหลืองที่เป็นจุดๆอะคือของ
และอะไรเอ่ย
เราหาของ
อะไรเอ่ยคือประตู
คือห้องที่เรายังไม่สำรวจ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยผีมันมา กด shift วิ่งกด shift วิ่งกด shift วิ่ง
แล้วตีเราจะตีมันไงอ่ะ
ตีไม่ได้ต้องหนีต้องหนีต้องหนีตัวนั้นต้องหนีมันต้องเฮี้ยนต้องหาอยู่บนที่สูง ต้องหา
ไม่ตัวไม่เห็นวิ่งเลยออก stamina หมด
กดกระโดดนี่กด shift ก็ได้กดนั่งอ่ะกด
มันไม่มีแรง
กดนั่งดิกด control อ่ะแอบตามเนี้ยแอบตามเนี้ยตามเนี้ยตามเนี้ยมันจะตีมึงไม่ได้เอามึง กด control ตรงนี้
ผมทำของพัง
ไม่ต้องไปจิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กด control แอบดิ
โอเคครับ
ลากมา มานี่มานี่มานี่ตามพี่มาไอ้ตีตายเหรอ
เออเขาหายไปไหนวะ
มึงเห็นป่ะขวามืออ่ะมันใช้8 เหรียญใช่ป่ะมันใช้8 เหรียญใช่ป่ะ
เออ
เราก็ต้องหาเฮ้ยมันมาเฮ้ยตามมา หนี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 ไปก่อน เฮ้ยกูตายตั้ม
เฮ้ยมันไล่พี่เหรอ
เออกูแตกข่วยเฮ้ยเอ้ย
นั่นไงโง่ไงไอ้เหี้ย
พี่ตายก่อนเขาเลย
ก็กูรอดพวกมึงไงโง่
โอ้ผมก็รอดเหมือนกันไอ้เหี้ยตั้มไม่เป็นด้วย
ไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้ตั้มมึงต้องไปหาเหรียญ หาเหรียญหาทองอย่างนั้นเออเอากูไว้ในรถ พี่ต้องสอนมันใน TS ป่ะต้องสอนใน TS ดีกว่าสอนมันใน TS ก่อน มันไม่เป็นมันจะได้เป็น
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เปิดหูดิตั้ม
เอาหัวไปไหนอ่ะ
เอาหัวไว้ในรถเอาหัวไว้ในรถ
ใช่ปะเอาหัวหามไปใช่ปะ
ใช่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 
นะ
พี่ตีสอนน้องมันหน่อยดิ
มาแล้ว
ตามฟัง
ครับ
คือการที่จะชุบชีวิตเพื่อนได้เนี่ยมีอยู่สองวิธี หนึ่งคือการเอาหัวเพื่อนเดินไปเดินลงไปเอาหยิบมา เดินไปแล้วเอาไว้ในเนี่ยแท่นเนี้ยเนี่ยคือที่ตรงเนี้ย
เออ
แล้วเห็นขวาบนไหมน้องชายขวาบนมองขวาบนในจอ
8 บาท
8.512 ถูกไหม
ไปหามา
มึงต้องไปหาของมีค่าใส่ในรถ 8.512 แล้วลากรถอ่ะกลับมาที่นี่
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าของที่ไหนเอามาได้
ก็เอาแค่กดคลิกซ้ายมันก็จะบอกเลยแค่คลิกซ้ายลากมันอ่ะ
นี่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรให้ผมล่าเลยครับ
พี่บอก
ไปห้องอื่นไง
หาไง
กดแท็บดิไปประตูอื่นๆอ่ะลากรถไปดิลากรถไป
ก็เนี่ยเอามาในผมเห็นอยู่ของชิ้นเนี้ย
ไหนของที่ไหน
เมื่อกี้มันมีอะไรที่ผมหยิบมาได้ไม่รู้นี่ไง4,000เลย
โอ้ยไอ้ที่นี่ลากเอ้ยอันนี้4,000ไอ้ที่มึงลากดีๆนะแตก
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ลากสูงๆดิกดลากสูงๆโอ้โหเหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันก็ได้ราคา8 บาทอะไหนเอาไปบนรถเหรอ
เอาไว้ในรถเออ
ไปดิ
มัน
เฮ้ย
ต้องลากสูงๆลากขึ้นสูงๆเออดูนี่มีกี่บาทละ7 บาทละ
ฮะ
ก็นี่ไง7.8
เหรอ
ของทั้งหมดในรถนะมี 7.8 กด
ไม่ช่างกิโลขายนี่หว่า ไหนกัน แล้วทำไมคนเก่งๆแม่งตายวะไม่เข้าใจ
ล่อให้ไง
เออ
หาดิถ้าผีมามึงต้องหาที่แอบนะ
น่าข้างบนบนซ้ายซ้ายซ้าย
นี่เหรอ
ถ้วยรางวัลถ้วยรางวัล
เออใช่ป่ะ เออน่าจะครบแล้วถือไปเอารถดิกดแท็บดูว่ารถอยู่ตรงไหน
มันชิมได้ไหม
ได้
ถ้ามึงพาย ชิปเอาไว้วิ่งหนีโอ้โห ครบแล้วป่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
ไปกลับเฮ้ยลากดีๆลากดีๆล่วงไอ้เหี้ยเอ้ย
ล่วง
มึงทำไมไม่อยู่ดีๆวะเฮ้ย
โอ้โหลบ200สัตว์
ใช้ scroll เมาส์ในการ เคลื่อนย้ายวัตถุได้นะตั้มหมายถึงว่าทำให้มันใกล้ตัวเราหรือไกลตัวเราได้
พี่ไม่ต้องห่วงงานปานี่แหละ ผมเป็นเหมือน perfectionist อะพี่ พี่คอยดูพี่รอดูผมขอแค่นิดเดียว
ลากเข้าไปข้างในแล้วก็กดออกมาไกลๆออกมาไกลๆออกมาไกลๆเดี๋ยวโดนทับ เออพอละเดี๋ยวพี่จะเกิดกันละโอเคปิดเสียงนะพี่
โอเค
Sound muted.
สวยน้องชายพี่เกิดละผ่านละแต่เลือดผมเหลือหนึ่งว่ะ
ไป
เสียงผมดังเกินไปหรือเปล่า
กลับผ่านแล้วพี่
เรากลับได้เลยนะเนี่ยเรากลับได้เลยนะ
ด่านหนึ่งละ เฮ้ยผีมาไอ้เหี้ยตัวนี้ข้ามมันก่อนต้องโยนมันทิ้งต้องโยนมันทิ้ง ต้องโยนมันต้องโยนมันอย่างเงี้ยจับ
อ๋อมันเป็นตัวโยนเล่น
ใช่ใช่ใช่เป็นผีกากตัวเนี้ย
แล้วภารกิจคืออะไรอ่ะพี่เต๋
ขวามือไง
เนี่ยภารกิจก็คือหาของที่มีค่าอันนี้ด่านแรกไงด่านหนึ่งมันง่ายไง
ไอ้เชี่ยเฮ้ยผมแบกนี่หว่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยแล้วมากดตรงนี้แล้วมากดตรงนี้ถ้าผ่านแล้วไม่มากดตรงนี้มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยน่ารำคาญ
ดู
ไปซื้อของกัน มีคนดูบอกว่า คนดูบอกว่ามีคนผ่านมากสุดแค่ด่าน3กับ4
โม้ไปเนี่ย
ปิดไมค์เทียนแล้วปิดไมค์เทียนแล้ว
ไอ้ตั้มฟังนะถ้ามึงอยู่คนเดียวอ่ะมึงมานี่
ครับ
ถ้ามึงอยู่คนเดียวอ่ะแล้วมันเรามึงเอารถไปวางไว้หมดแล้วอ่ะแล้วตัวพี่กับไอ้ตาตายอ่ะ ให้มึงวิ่งมาคนเดียวเลยไม่ต้องเอาศพพวกกูมานะ
กดแท็บนะกดแท็บดูหาจุดสีน้ำเงิน
รถนี่หมายถึงรถอะไรอ่ะ
เนี่ยขึ้นมารถคันนี้แหละแล้วพอกดเสร็จปุ๊บกดคลิกซ้ายที่ไปเนี่ยไปคลิกซ้าย
โอเค get
ให้เต็มให้หลอดเต็มนะ
โอเค
เออ
มาซื้อของก่อนมีเงิน 9,000 ซื้ออะไรบ้างพี่
ทำไมภาพแม่งแตกวะหรือมันเป็นที่เกมวะ
ไปที่เกมที่เกม
เอาอะไรบ้างเอายา
ใหญ่ดีกว่าไหม
ยาผมต้องใช้อ่ะพี่ยาผมเหลือ26
แพงว่ะ
อันนี้
ไม่มันไม่เอาใหญ่นึงไม่มึงเอานี้มาทำไมนี่ 6,000 ทิ้งไหม เตือนเล็กด้านนึง
พอ ไปซื้อแล้วกดเลย
กูไอ้ตาตายยากมากแต่แกผีอ่ะมันล็อกเป้าเว้ย
ผีมันฟันเร็ว
กูเลยตาย ไอ้ตั้มมานี่ดิ
มานี่
เอ้า อะไรวะ
เรามาแค่ซื้อ
อ๋อ
ซื้อของ
ไม่ถ้ามันผ่านด่านมันจะให้ซื้อของ
get แล้ว get แล้ว
มันไอเดี๋ยวนะไอ้ตากับตั้มฟังพี่นะกด ESC แล้วไปที่ setting
setting
ไปที่กราฟิก
อะไรของผมปรับแล้วของผมปรับแล้ว
แล้วล่างสุดมาที่ล่างสุด pixel อ่ะ pixelation อ่ะปรับเป็น small ล่างสุด
อ๋อนี่ไงภาพมันชัดขึ้นเยอะเลย
โอเค เฮ้ยไอ้ตา
ว่า
มึงกินยาขวดใหญ่ทำไมอ่ะ
เอาแล้วพี่กินขวดไหน ผมไม่รู้ว่าพี่กิน
ก็กูจะกินขวดใหญ่
อ้าวผมไม่รู้พี่ไม่บอกผม
ยามันก็แย่งกันเนาะ
โอ้กดดิกดไปดิตามกดไปดิ ผมไม่รู้ว่าพี่กินขวดไหนเนาะผมก็เลยกินเสียสละกินขวดใหญ่
โอ้ ไม่เผื่อใครเลยเว้ย
โทษเด้อ
ตั้มต้องให้เลือดพี่ว่ะไม่งั้นพี่ตายว่ะตั้มกดคลิกซ้ายที่หลัง
แล้วผมให้เองแล้วผมให้เอง
ทีนึง คลิกซ้ายที่หลังพี่ทีเดียวทีเดียว
แล้วไม่ให้ผมให้
แล้วก็กดคลิกซ้ายทีเดียวไงมันจะให้เลือดเนี่ยอย่างตั้มเลือดเต็มเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีหลอดเขียวๆบอกไงเห็นป่ะ
เห็น
แทนเลือดเต็มของพี่ตีเลือด
อ๋อของมีค่ามันไม่ได้ทุกชิ้นถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องห้ามให้มันตกอ่ะ กด map ดู กด ระวังผีด้วยนะถ้าผีมา
เนี่ยอย่างตู้เซฟเนี่ยคือตู้เซฟตั้ม
มาพี่ตี
เปิดได้
พี่ตีมันลืมบอกมันจะมีผีตัวนึงห้ามพูด อันนี้สำคัญ
ใช่ไม่มันไม่ใช่ผีตั้มมันจะถือปืนถ้ามันถือปืนอ่ะมึงสามารถเนี่ยกด control อ่ะย่องตั้ม ย่องแล้วมึงห้ามพูดเลยนะมันจะยิงเลยนะถ้ามึงเสียงมาตรงไหนมันยิงตรงนั้นเลยนะ
แล้วตาย
แล้วถ้าผมพูดว่า
เคยตาย
โดนเหมือนกัน
ตายเลย กูเคยตายเพราะว่ามันมีเหี้ยตัวนึงอะตด แล้วกูก็ตาย
ไอ้เหี้ยแค่ตดแม่งยังยิงไงเหี้ย
ไอ้ไหนแม่งตดวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูแตกควยมันมาตอนไหนวะ
ตามุโตะตามุโตะตามุโตะ
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแตกไงไอ้เหี้ยมันมาตอนไหนวะ
ไอ้ตาตาย
แม่งตาย
ไอ้ตาตาย
โอ้ยพี่ตีมันไปหาพี่อ่ะ
กูโดนกูโดนกูโดน
แล้วกูทำไงอ่ะอ้าว
เฮ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ยกูยังโดนกู
ตามแบกเรารอบเนี้ย วิ่งหนีวิ่งหนีกระโดด วิ่งหนีดิ วิ่งหนีก่อน
เฮ้ยไม่มีแรง โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผีแม่งยังเกรียนเลย
เกิน
เออผีแม่งจู่ๆแม่งเกิดมา
เกิน
อันนี้มันยากเกิน
ไอ้เหี้ย
ผีตัวเนี้ยมันต้องหาตู้แอบ ต้องหาตู้แอบแม่งั้นก็แอบข้างล่างเหมือนพี่
ไม่ใช่ว่าเขาเล่นหลายคนกันเหรอไอ้เกมเนี่ย
มันเล่นได้5 คน
กูเล่น2 คนกูเล่นด่าไก่ตาผ่านไปด่านเท่าไหร่แล้ว
ด่าน5ด่าน5ครับ
แล้วนี่เราให้ทำอะไรเนี่ย
ก็รอตายฆ่ากันเอง
ไม่
กระโดดไปตายก็ได้พี่บ้ามันจะได้เร็ว
เออ
ขอแก้ขอแก้ขอแก้ มีแต่บ่อนเล่นอะไรคะเขาก็ลองเล่นกันหมดทุกคนเลยเนาะพี่ตีเนาะ
เออ